นี่ครับประภาคารครับ เอฟ ซี ครับยอดทีมจากสัตหีบ
นี้ใครจะเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลเอาครับมาถ้าพร้อมแล้วครับนักกีฬาทั้งสองแชร์กันไปแชร์กันไปครับพอเป็นพี่น้องนี่แหละครับมานี่ครับมาเงินรางวัลแล้วดูจังหวะนี้แล้วใส่ซ้าย
เฮ้ย
และใส่ซ้าย
go
แล้วก็
แล้วก็จะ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 เพ
โห
พา
แล้วก็พร้อม
go
เลือก
เฮ้ยเฮ้ย
เลือก เลือก
go
เลือก
ลมพัด
ลม
พัด
ไอ้ลมเวน
ไอ้ลมพัด
แล้วก็โผแล้วก็พระแล้วก็
ไอ้ลมเจ้ากรรมไอ้ลมเหมยลมโมเอาแล้วครับน้ำหนึ่งแล้วก็ประภาคารไอ้เทวดา
พร้อมแล้ว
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 แล้วดูครับการยืนของเจ้าบาสครับ อาโก้ ขยับขับเคลื่อนออกมานี่แล้วก็บอลมาอยู่ที่แฟง
แล้วมีไม่มีใครเหมือนด้วยนี่
อาร์มทองด้วยอาร์มแชมป์
และเจ้านี้ใส่ขวา
เรียบ
ยัง
ยังยกยาวๆมา
ปังหาย
ปังหาย
โอเคเดี๋ยวรู้เลยครับเจอกันกรีดังครับสระ
โอโต้
ดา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 
จัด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 โอ้เป็นจะได้ผู้ได้หมายเลขแปดสิบแปดอ่ะ โอ้ปฏิพัฒน์อ่ะ
โอ้เอาแล้วครับมากระแสดงว่าตอนเรียนเนี่ยพี่ยอกครับ
โอ้นี่ครับมาหัวดี
เพราะว่า
ดูก็มา ปะภัยพักให้มาบุญทูสะละอูแล้วไม่ผ่านนะต่อสักแล้วก็
หมด
เว้ย
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่านี่ครับ
ภรรยานี่ท้องแล้วแล้วตรงนี้ก็ปั่นโค้งโค้ง แล้วก็ฮูบอลตกพื้นครับแต่ว่าแลกบัณฑิตศึกษาครับยังคว้าไว้ได้ มาให้มาในแดนหน้าจับบอลหนึ่งสองและโยกมาสวยเลยทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวนี้ พร้อมแล้ว ก่อนเปิดยาวๆออกมาวรายุทธแล้วก็ตรงนี้ก็เก็บบอลเอ้า
เอ้า
แล้วก็
ใส่ขวา
หลอกกันวะเนี่ย
นี่เลยฮะมานี่ครับหลอกอ่าหลอกคนดูหลอกทั้งสนามรวมถึงหลอกยัน
โอ้โหหลอกยันกูเนี่ยแหละฮะ
โอ้ดูครับมางงไปหมดครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับมาจังหวะหลอกลงเลยทีเดียว
บอลย้อนกลับมาใหม่ก็บรเชษฐ์แล้วตรงนี้ก็เข้าซ้ายเหลี่ยมซ้ายเอ้า เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ยิงยังไม่เข้า
จะไปกระเด้า
ใครได้
จนไม่เห็นกับตา
จนพระใจมาเจ็บตีมาที่ทันและพิสิทธิ์ตีให้มาที่กมลจันคีรีตีออกขวาทับ
เรียบ
เรียบเรียบ
เฮ้ย โย
พับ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 
พับบอม พับบอม
พับพับพับ
พับบอม
แล้วก็เสียแล้วครับขยับกลับมาใหม่กันท่านผู้ชมครับนี่เลยฮะเจอกับนี่เลยครับมายังไงเข้าธนากรครับแม่บริษัทว่าโอเคฟาวและจะนี้ไม่รอช้าไปและชาตะตรงตวงตะตรงตวงตะตะตรงตวงตีใช้ก่อยไม่เอาโยกหักข้อขยกกลับมาว่ายังไงครับยกบอลยาวๆได้สวยงามแล้วจะพงพัด
ฟ้า แล้ว แล้วก็
ยังไม่ผ่านครับมาแลกนรกออกบอลยาวทันทีครับโตกลับมาใหม่ที่อลงกรณ์ทองจีนลำลำเลียงบอลขยับขึ้นมาในแดนหน้าแล้วก็ตบซ้ายให้มาที่ทันละทันละธัญญพิสิทธิ์ครับ
และตรงนี้ก็มาที่อารกรครับทองจีนครับมาเฟิร์สจักรยานวิวัฒน์วันนี้ครับใส่ซ้ายครับยังน้ำปลานี่แหละครับกุ้งน้ำจิ้มหมูไอ้นาจีนไม่ได้
ล่าสุดครับมาล่าสุดกุ้งแก้วครับมาแช่น้ำปลาของแม่มอนมาและจะนี้มาใส่ขวา
เฮ้ย
ใส่ขวา
ไอ้ตุน
แล้วก็
ไอ้ตุน
แม่แผ่นกล้องยังไงไม่รู้ครับใส่เอาใส่เอาและที่สำคัญครับแม่เอากุ้งแช่น้ำปลาขึ้นมาครับแม่โอเครู้เรื่องบอกได้คำเดียวครับหมดแน่แม่จ๋าใส่ขวา
เฮ้ย
แล้วยังไม่รอช้าครับสวนกลับโต้กลับมาใหม่ยังไม่ดีกลับมาอีกทียิ่งใหญ่เซนเตอร์ซ้อนอีกพีโอพี
โก โก
โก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 
พงแล้วก็พงแล้วก็พง
ไป
พงแล้วก็พงแล้วพง
ไป
นี่แหละครับเมสซี่พงพัฒน์หายเทวดา
อาทิตย์
อาทิตย์สุนทร
พิษ
แล้วก็ตรงนี้
ฟอ
มีฟาวครับสอาสอนเก่ง
อานี่มีมีปริญญาใบครูนะ
ลองขึ้นครูไหม
ลองขึ้นครูสักครั้งไหม
<laughs> แล้วตรงนี้ก็มาแล้วจ้า
ยัง
ยัง
ยังไม่ออกแล้วไม่รอช้าแล้วเจ็ดสามแปดแปดหกสองใส่ขวา
เลี้ยวโย
ยัง
ลูกกูกูกูไหลมา
ซาจักรยนให้มาหัวยังไงล่ะครับมาเร่งเครื่องกันหน่อยแล้วเว้ย ตรงเดียว ตรงเดียวให้มา ตรงเดีย
แล้วก็ตรงนี้เฮียแล้วว้า
ว โอ้ ยัง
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 ยัง ตีมาและขยับขับเคลื่อนพลิกมาตรงนี้ว่ายังไงโพ
โอ้
เพ
และไม่รอชาโต้กันมาใหม่ครับบัวยงฉุนหัวราเชษยกมาลูกนี้แฟงกี้คาหมี
แล้วก็โก
แล้วก็ ฮิโอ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 ฮิ
แล้
แล้ ว
วเจ
โอ้เอาแล้วครับมากลับมาสมันเกอร์
เสมอกัน
นี่ครับที่สกอร์
สอง
ประตูต่อสองจากการทำประตูครับของนี่นะครับมาเชิญพัฒน์
สิง
สิงห์เรือง
เรือ ชิบหายแล้วนาทีบาปบาปชิบหาย
ออก ออก
อันครับระดับห้าดาว
โอ้เรียบร้อยครับสาวอังลีครับมาสำเพ็งไหม
โอ้
นี่แหละครับโอ้โหเหลือเชื่อ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหคม
คมกระ โอ้โห
โอ้โห
แม่งต่างคนต่างหลอก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ไฟ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเขาเรียกว่า รู้มือ
โก
แล้วก็ จบเกมการแข่งขันครับโอ้ในคู่นี้ครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมืองไทยครับคู่ที่สามของค่ำคืนวันนี้ครับเป็นทางด้านนี่นะครับประภาคารครับมาชูเขาเรียกว่าเฉือนโหดครับมาจุดโทษ ยิ่งใหญ่เซ็นเตอร์ครับโอ้โหคว้าสามคะแนนไปได้ครับ